การร้องตั้งผู้จัดการมรดกนะคะ สามารถทำได้โดยพนักงานอัยการ ซึ่งจะต้องมีทายาทของผู้ตายที่มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ค่ะ โดยจะต้องเป็นทายาทตามมาตรา 1629 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะถามค่ะว่าผู้ตายมีภูมิลำเนาอยู่ที่ใด เพราะภูมิลำเนาของผู้ตายขึ้นอยู่กับอำนาจในเขตศาลนั้นค่ะ หากผู้ตายอาศัยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ก็จะให้กรอกบัญชีเครือญาติเพื่อลำดับทายาทค่ะ ว่ามีใครบ้างและใครจะเป็นผู้จัดการมรดกค่ะ เมื่อเขียนบัญชีเครือญาติเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่จะอธิบายเอกสารที่ผู้จัดการมรดกต้องเตรียมมาค่ะ โดยจะอธิบายตามนี้ค่ะ
เอกสารที่ให้เตรียมนะคะ ก็คือจะมีเป็นทะเบียนบ้านประทับว่าตายบัตรประชาชนของคุณสุพงษ์แล้วก็ทะเบียนสมรสของคุณสุพงษ์ ใบมรณบัตรคุณสุพงษ์คุณสี่คุณหุ้นแล้วก็คุณสุวิภาค่ะ ถ้าไม่มีของคุณพ่อใช่ไหมคะให้ไปขอหนังสือรับรองการตายที่อำเภอ
เดี๋ยวผมจะให้ถ่ายตัวอย่างนะ
แล้วก็ต่อมาจะเป็นบัญชีเครือญาติค่ะ ก็คือแผ่นนี้ถ่ายอย่างละ2แผ่น
แล้วใครจะเป็นให้เขาลงชื่อ
อันนี้ยังไม่
ยังไม่ตกลง
จะเป็นทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็ถ้าใครเปลี่ยนชื่อสกุลหรือว่าจดทะเบียนสมรสก็เอามาด้วยค่ะของทายาททั้งหมดหนูเขียนชื่อไว้ตรงนี้แล้ว ต่อมาก็จะเป็นพาทายาทมาเซ็นยินยอมที่สคชที่นี่ก็คือเข้ามาได้ตลอด ก่อนที่จะยื่นเอกสารค่ะ มาได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
ก็คือทุกคนต้องมาเซ็นที่นี่
ใช่ค่ะ ก็คือตกลงก่อนถ้าผู้จัดการไม่ต้องเซ็นค่ะ แต่ว่าคนอื่นต้องเซ็น ใช่แล้วก็ทรัพย์มรดกที่จะยื่นก็เป็นสมุดบัญชีเงินฝากค่ะ ถ่ายหน้าชื่อบัญชีแล้วก็ถ่ายหน้ายอดเงินล่าสุด เอกสารที่บอกมาทั้งหมดนะคะ ถ่ายอย่างละ3ชุด ในวันที่ยื่นนำตัวจริงมาด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าพี่เตรียมเอกสารครบแล้วก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลย แล้วก็เขียนวันเวลาจะได้กันลืม ค่ะ
หมายถึงวันที่โทรมา
เนื่องจากสำนักงานนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับการตั้งผู้จัดการมรดก ดิฉันเลยคิดโครงงานการตั้งผู้จัดการมรดก โดยพนักงานอัยการในรูปแบบแผ่นพับค่ะ โดยจะอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนในการเข้ามาปรึกษากฎหมาย เกี่ยวกับการตั้งผู้จัดการมรดกค่ะ โดยหน้าแรกจะบอกว่าใครบ้างที่เป็นทายาทและใครจะมาเป็นผู้จัดการมรดก โดยลำดับต่อไปจะให้เขียนบัญชีเครือญาติค่ะ จากนั้นจะบอกเกี่ยวกับเอกสารที่ต้องเตรียมมายื่น ในส่วนของผู้ตาย ผู้จัดการมรดก และทายาทค่ะ และในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของทรัพย์มรดกค่ะ และยังสามารถสแกน QR code เพื่อดูแบบเป็นคลิปวิดีโอในช่องทาง YouTube ได้ด้วยค่ะ